คุณผู้ชมคะวันนี้ได้เห็นอธิบดีกรมควบคุมโรคและบุคลากรทางการแพทย์ตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าพบคนไทยติดเชื้อโควิด -19 หลังจากกักตัวเป็นเวลา 14 วันค่ะจากการแถลงในวันนี้ก็ระบุว่าเป็นคนไทย 2 คนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศและผ่านการกักตัวเป็นเวลา 14 วันแล้วนะคะและเป็นช่วงที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศอีกครั้งก็เลยไปตรวจร่างกายซึ่งก็พบว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมโควิด -19 แต่ยืนยันว่าไม่ใช่การระบาดระลอกที่ 2 ค่ะ นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคระบุว่าผู้หญิงคนแรกอายุ 34 ปีเคยทำงานที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเมื่อ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาไม่มีอาการป่วยและเข้ากักตัวในสถานที่ที่รัฐจัดให้ ตรวจครั้งแรก 5 มิถุนายนพบสารพันธุกรรมในปริมาณน้อยหรือเรียกว่าผลกำกวม 13 มิถุนายนผลตรวจครั้งที่ 2 ไม่พบเชื้อเมื่อกักตัวครบ 14 วันได้รับอนุญาตให้กลับภูมิลำเนาที่จังหวัดชัยภูมิ โดยพักแยกจากครอบครัว 30 วัน จากนั้น 17 สิงหาคมตรวจสุขภาพเพื่อเตรียมไปต่างประเทศที่โรงพยาบาลรามาธิบดีพบสารพันธุกรรมของเชื้อโควิดในปริมาณน้อยและตรวจพบว่ามีภูมิคุ้มกันแล้วจึงถือว่าเป็นผู้ป่วยรายเดิมที่มีซากเชื้อไม่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อให้ผู้อื่น
เพราะนั้นรายแรกยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นนะครับ เขาเรียกว่าผู้ติดเชื้อรายเดิมนะครับที่เคยอยู่ใน state quarantine แล้วและครั้งนี้เป็นการตรวจพบสารพันธุกรรมนะครับซึ่งเป็นซากเชื้อ นะครับไม่มีความสามารถในการแพร่โรคแต่อย่างใด
อีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิงวัย 35 ปีกลับจากทำงานที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ถึงไทย 24 มิถุนายนเข้ากักตัว 14 วันการตรวจ 2 ครั้งไม่พบเชื้อโควิด -19 จึงให้กลับบ้านที่จังหวัดเลย 16 สิงหาคมเดินทางเข้ากรุงเทพโดยรถยนต์ส่วนตัวเพื่อไปทำงานต่างประเทศการตรวจสุขภาพพบสารพันธุกรรมโควิด -19 ในปริมาณน้อยขณะนี้รับไว้ดูแลที่โรงพยาบาลรามาธิบดีและกำลังตรวจสอบผลการตรวจใน 2 ครั้งแรกร่วมด้วย
ลักษณะของเคสที่2มันจะเหมือนกับเคสแรก สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดำเนินการก็คือจะต้องตรวจสอบ ในเรื่องของผลการตรวจ นะครับขณะที่เขาอยู่ในส่วนของ State Quarantine แล้วก็ตรวจสอบกับในส่วนของผลการที่เขารับเข้ามาตรวจในครั้งนี้
อธิบดีกรมควบคุมโรคระบุว่าได้ให้ทีมสอบสวนโรคหาข้อมูลผู้อยู่ใกล้ชิดกับทั้งสองรายเพื่อที่จะติดตามคนใกล้ชิดมาสอบสวนและแนะนำให้เฝ้ารอดูอาการเท่านั้น ผู้สื่อข่าวถามว่านี่สามารถเรียกได้ว่าเป็นการระบาดรอบสองแล้วหรือไม่ อธิบดียืนยันว่าไม่ใช่การระบาดรอบสองพร้อมกับอธิบายเหตุผล
ที่เราแถลงวันนี้จะมีตามที่เป็นข่าวคือ2รายนะครับ รายที่1เนี่ย ก็อย่างที่เมื่อกี้ผมนำเรียนว่าเป็นคนที่กลับมาจากต่างประเทศและเข้าอยู่ในส่วนของ State Quarantine และผลแลบเนี่ยเขาเคยตรวจแลบเนี่ยออกมาคล้ายๆกับลักษณะที่ตรวจครั้งนี้ นะครับเพียงแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยเขาพิจารณาว่าเป็นแลบเนี่ย inconclusive หรือใช้คำว่าแลบกำกวม แล้วเขาก็กัก นะครับเป็นระยะเวลาครบ14วัน ตลอดจนให้กลับไปเฝ้าระวังที่บ้าน ครั้งนี้นะครับเขาสบายดีทุกอย่าง นะครับมาตรวจสุขภาพแล้วก็ตรวจทางห้องปฏิบัติการโควิดเนี่ยเพื่อต้องการใบรับรองแพทย์ไปทำงานต่างประเทศเท่านั้น เผอิญผลแลบเนี่ยก็ตรวจ พบนะครับสารพันธุกรรมเนี่ยในระดับน้อยๆคล้ายๆกับตอนที่เขาอยู่ในช่วงของ state quarantine แต่สิ่งหนึ่งที่มีการตรวจเพิ่มเติมก็คือเราตรวจภูมิคุ้มกันเนี่ยพบว่าภูมิคุ้มกัน มันขึ้นนะครับเพราะนั้นนั่นก็หมายความว่าจากการหารือในส่วนของทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ย นั่นก็หมายความว่ารายนี้เป็นการติดเชื้อ จากตั้งแต่ครั้งก่อนทางด้านนั้นนะครับเพราะนั้นครั้งนี้เขาไม่ได้มีการติดเชื้อใหม่แต่อย่างใดนะครับทางด้านนี้และ ก็ไม่มีความเสี่ยงต่อการไปแพร่โรคต่อผู้คนอื่นๆส่วนรายที่2เนี่ย ลักษณะจะคล้ายๆกัน แต่เนื่องจากว่าเขาเพิ่งมาตรวจในวันที่18นะครับแล้วก็โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยเพิ่งรับ ในส่วนของผู้ตรวจดังกล่าวเนี่ยเข้ามาอยู่ในส่วนของโรงพยาบาล สิ่งที่ต้องดำเนินการก็คือต้องทำการตรวจสอบข้อมูล นะครับย้อนไปข้อมูลที่เขาอยู่ในช่วงของ State Quarantine ผลการตรวจแลบนะครับข้อมูลทางระบาดวิทยาแล้วก็จะมาสรุปเหมือนกับวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราบอกระบาดรอบที่2จึงไม่ใช่นะครับตอนนี้เราเป็นการตรวจสอบสิ่งที่ คน มารับการตรวจสุขภาพแต่เผอิญเป็นคนที่เคยอยู่ใน State Quarantine